เรื่องของอเมริกากลับมากันนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของภาษีจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้นะคะเราได้ยินเจเน็ตเยเลนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐพูดถึงกรณีที่อาจจะมีการปรับขึ้นภาษีนะคะในขณะที่โจไบเดนเองตอนแรกก็ยืนว่าจะปรับขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยมามีการคลายล็อกนะคะว่าอาจจะปรับขึ้นอย่างน้อยๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อาจทำให้เราเห็นจุดกลางร่วมกันนะคะระหว่างทั้งเดโมแครตกับรีพับลิกันนะคะที่จะหารือแล้วก็ตกลงในอัตราภาษีที่ปรับขึ้นใหม่นี้ได้แล้วก็เยเลนเองก็พูดนะคะว่าในความเป็นจริงเขาจะมีการยกระดับนะคะเรื่องของภาษีให้เป็น globalization มากขึ้นนะคะด้วยการที่ไม่ให้คนอเมริกันหรือว่าสัญชาติอเมริกันที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยออกไปตั้งบริษัทในต่างประเทศหากเกิดการขึ้นภาษีจริงเรื่องนี้เองล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะคะเพราะว่ากระทรวงการคลังได้ออกมาพูดถึงภาษีนิติบุคคลนะคะโดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้นานาประเทศนะคะร่วมมือกันมีการสนับสนุนข้อตกลงจัดเก็บภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำในอัตราเดียวกัน ซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้ถ้าไปดูนะคะในแต่ละประเทศก็มีอัตราภาษีที่แตกต่างกันนะคะบางประเทศเนี่ยไม่เก็บภาษีนิติบุคคลก็มีนะคะบางประเทศเก็บแค่หลักหน่วยเท่านั้นก็มีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้านเราภาษีนิติบุคคลธรรมดาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าอัตราภาษีขั้นต่ำที่มีการพูดถึงจากสหรัฐคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมองว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นระดับขั้นต่ำที่เป็นอัตราเบื้องต้นนะคะหลังจากนี้สหรัฐบอกว่าเดี๋ยวจะพูดคุยกับนานาประเทศนะคะเพื่อที่จะหาข้อสรุปกันว่าอัตราภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำควรเป็นอย่างไรนะคะซึ่งประโยชน์ของการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลอัตราขั้นต่ำในมุมของเจเน็ตเยเลนนะคะก็คือเป็นการลดการโยกย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศต่างๆจากฝั่งนิติบุคคลของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ลดภาระทางด้านภาษีด้วยนะคะซึ่งทางด้านของเยเลนมองว่าโครงสร้างภาษีควรจะมีเสถียรภาพให้สามารถแข่งขันกันได้ระหว่างธุรกิจระหว่างองค์กรที่ยุติธรรมที่สุดนะคะและยังสร้างปัจจัยแวดล้อมหรือว่า Ecosystem ให้นานาประเทศเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยตอนนี้นะคะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาษีนิติบุคคลแต่ละประเทศไม่เท่าเทียมกันนะคะดังนั้นจึงอยากจะให้แต่ละประเทศเนี่ยร่วมมือกันเพื่อเซตมาตรฐานใหม่คือ set standard ขั้นต่ำของภาษีนิติบุคคลที่จะเก็บนะคะเพราะว่าตอนนี้มีหลายประเทศที่ เลือกที่จะเก็บภาษีนิติบุคคลในอัตราขั้นต่ำที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาตินะคะซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลจาก tax foundation dot org นะคะจะพบว่าจริงๆมีหลายประเทศทีเดียวค่ะที่เก็บภาษีต่ำมากนะคะอย่างเช่นฮังการีเนี่ยนะคะเก็บภาษีนิติบุคคลแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะบัลแกเรียเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเช่นเดียวกับหลายประเทศอย่างกาตาร์นะคะหรือแม้แต่จีนเนี่ยก็แค่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะเขาเลยบอกว่าอยากจะให้ประเทศเหล่านี้ยกขึ้นมาสำหรับเพดานขั้นต่ำแต่ก็ความเป็นไปได้จะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ